ผ่านทางนี้จริงเปล่าเนี่ยเธอ
จริงๆนี่ผ่านประจำเลยนี่ของน่าจะพอแล้วเอ้ามาแล้วนิมนต์นมัสการกราบเรียนเชิญครับผม
โอ๊ยมาแล้วมาแล้ว บุญหนักๆเลยค่ะบุญหนักๆเลยนะคะส
หนัก ยังไม่หมดนะครับ หนักๆ
มีอีกค่ะ
ถ้าโยมจะใส่กันขนาดนี้อาตมากลับวัดแล้วนะ
เดี๋ยวครับหลวงพ่อ
หลวงพี่ก็พอโยม
ก็ได้ครับหลวงพ่อเฮ้ หยอกพระหยอกพระ พอดีว่าวันนี้วันเกิดของผมนะครับอยากให้หลวงพี่อวยพรวันเกิดให้หน่อยครับ
Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you.
สาธุ เมียจ๋าทำไมบทท่องอันนี้มันบทสวดมันคุ้นๆจังเลยอะ
จะไม่คุ้นได้ยังไงล่ะเนี่ยต้องเป็นพระบวชใหม่มาแน่ๆเลยอะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขนาดเนี้ย
ฮะ เฮ้ย นี่เมียเข้าใจภาษาบาลีกับเขาด้วยเหรอเนี่ย หลวงพี่ครับพอดีว่าผมไม่ค่อยสันทัดเรื่องภาษาบาลีเท่าไหร่อยากรับพรเป็นภาษาไทยได้ไหมครับ
ก็ได้โยม ความจริงแล้วอาตมาว่าจะเลิกละทางสายนี้แล้วแต่ถ้าโยมขอก็ได้
เฮ้ยขนลุกขนลุกครับหนักๆครับ
ทุกการก้าวเดินเป็นความท้าทายเช้าแล้วถ้าคุณอยากถึงจุดหมายให้ลองมาดูอุปสรรครอบกายไม่มีวันตายถ้าคุณยังไม่สบายโจโจไม่ท้อถอยไม่หวั่นไหวไม่ท้อถอยโจโจ
ขอให้ทุกการเริ่มต้นของชีวิตใหม่ มีแต่เรื่องดีๆ ให้สมที่เป็นวันดีๆ ที่พวกเราจะเติบโตขึ้น เจริญพร